หน่วย น้ำ เรื่อง สมบัติของน้ำ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลางแล้วก็เร็วค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบคำบรรยายค่ะ สมมุติให้เด็กๆ เป็นน้ำฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ตกลงมาที่หลังคาบ้าน แล้วไหลลงไปสู่โอ่งใบใหญ่ จากนั้นจึงถูกคนตักน้ำไปเทใส่แก้วน้ำ ใส่ขวด และน้ำส่วนหนึ่งก็นำไปต้ม ในหม้อจนเดือดค่ะ กลายเป็นไอลอยไปในอากาศ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยการยืดลำตัว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เมื่อเด็กๆหายเหนื่อยแล้ว เตรียมทำกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสมบัติของน้ำค่ะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆนำน้ำแข็งขึ้นมาหนึ่งก้อนนะคะ แล้วให้เด็กๆสังเกตน้ำแข็งโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ก็คือใช้ตาดู หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น มือจับหรือสัมผัสนะคะ และลิ้นในการชิมรสชาติของน้ำแข็งค่ะ เมื่อเด็กๆได้สัมผัสนะคะ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วนะคะ เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่า น้ำแข็งมีลักษณะเป็นยังไง แล้วเด็กๆคิดว่าน้ำแข็งเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเด็กๆจับน้ำแข็งนานๆ เด็กๆจะรู้สึกยังไง แล้วถ้าทิ้งน้ำแข็งไว้นานๆ น้ำแข็งจะเป็นยังไงคะ ค่ะเด็กๆ สมบัติที่สำคัญของน้ำโดยทั่วไปนะคะ ก็คือ น้ำที่ปรากฏบนโลกตามธรรมชาตินะคะ มีได้สามลักษณะนะคะ ก็คือ ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ น้ำสามารถละลายสารบางอย่างได้นะคะ แล้วน้ำเปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะที่บรรจุ และผิวหน้าของน้ำนะคะ อยู่ในแนวราบเสมอค่ะ คำศัพท์น่ารู้ของเราในวันนี้นะคะ คำว่า ice แปลว่าน้ำแข็ง เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ I C E อ่านว่า ice แปลว่าน้ำแข็ง กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ ปั้นน้ำแข็งด้วยดินน้ำมันตามจินตนาการค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีดินน้ำมันแล้วก็แผ่นรองปั้นนะคะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเอง เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ล้างมือด้วยสบู่นะคะ จากนั้นถ่ายรูปนะคะ ส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย